ณ กาลหนึ่งดารายังพราวพร่าง
ส่องนำทางกระจ่างชัดทุกแห่งหน
แต่แล้วเงาอนธการครานผจญ
ทั่วแห่งหนนภาหม่นปั่นป่วนการ
เหล่าดารายืนหยัดจำรัสแสง ผลาญเรี่ยวแรงเผาไหม้มลายล้าง
จวบสิ้นแรงดิ้นรนร่วงหล่นพลัน กำเนิดเป็นอวตารแห่งกลุ่มดาว
แห่งกลุ่มดาว Cantarella Antares สังกัดกลุ่มดาวแมงป่อง กลุ่มดาวประจำราศีพิจิก ตัวข้าเปรียบดั่งภาชนะกลวงเปล่าใบหนึ่ง หากพวกเจ้าเข้ามาช่วยเติมเต็มสีสันให้ก็คงดี
Zariza Ophius สังกัดกลุ่มดาวคนแบกงู กลุ่มดาวประจำราศีที่ถูกลืมเลือน หวังว่าครั้งนี้เราจะอยู่ในความทรงจำของใครบางคน
ยินดีต้อนรับสู่หอคอยแห่งดวงดาว
ยินดีต้อนรับสู่หอคอยแห่งดวงดาว